น้องสาวก็ว่ายน้ำแบบสนุกสนานค่ะ ส่วนพี่สาวดูทุกคนเดินเป็นนางงามขอบสระนู่นนะคะ ไม่ยอมลงว่ายน้ำ
เลยเอ้ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว
คือแบบ พาเพลินแบบเกเรมากค่ะ
เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
ยังไงได้ไหมได้ไหม
ยังไม่โดด เออพาเพลิน ปี ฟินฟินฟิน เฮ้ยโดนพี่เขา เอ้ยพาเพลินไม่เอาอย่างน้องมั่ง
บอกว่าไม่เอา
สายวิ่งอย่างเดียวเลย
ลงน้ำสิ ไปลงน้ำกับจิ๋วเลยไปลงน้ำกับน้อง ไปลงน้ำกับน้องดู มาเป็นนางแบบได้ไง แย่งแล้ว เอามา แม่ขอ แม่ขอ ขอก่อน เอาหนมเปล่าเอาหนมปล่อยให้แม่ เอาหนมเปล่า อุ้ยนู่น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  นั่นคือเสียงลูกพี่เหรอ ไอ้จิ๋วมันเห่าเหรอ <laughs> ไอ้แสบ
เออ
หันษาทำไมร้ายอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวเหรอ
หันษาเร็ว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 
สามารถ เออ คิวนี่ก็คิวเกินไปเปล่า
เก่งมาก เก่งมาก นี่คือเสร็จแล้วรอพี่เพลินอยู่ ตัวหอมมากไหนดูขอดูเล็บหน่อยสิพี่เอ็มตัดเล็บให้อายกหน่อย ตัดเล็บเท้าให้ นี่ แล้วก็ ตัดขนให้ด้วยนิดหน่อย แม่ให้เล็มเพราะว่าเล็บน้องเป็นสีดำแม่โอเล็มเองแล้วกลัวโดนเนื้อ
อันนิดเดียวอันนิดเดียว
ก็เลยให้ทางทองหล่อทำให้
ช่วงรอจ่อยเป่าขนแต่งสวยนะคะ ก็จะถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เป็นไงคะ แป้นแลนมากเลยจิ๋ว
นี่ไหนดูซิเดี๋ยวดูดิมันย้อนแสงแม่ต้องถ่ายอย่างงี้โอ้โห หันษา เก่ง หันษาเก่ง ใครวะ
ใครอ่ะพี่เห็นด้วยนะ
ใครวะ
พี่เห็นด้วยนะดื้อด้วยแหละ
สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะดิเก่งไหมเก่งเก่ง
ไปไหนอ่ะ
จะไปไหนนั่งรอพี่เพลินก่อนลูกนั่งรอพี่เพลินก่อน
ข้างล่างอบอ้าวค่ะทุกคน ก็เลยต้องเปลี่ยนขึ้นมารอในรถนะคะ
คือ สภาพหมาว่ายน้ำว่ายน้ำตามคลิปอย่างที่เห็นนะคืออันนี้เป่าขนเสร็จก่อนพี่เพลิน
ว่ายน้ำมา เนอะ
ก็เลยมารอที่รถ นี่ เพีย
เหี้ยเหรอ
หลานหนูเพียเหรอลูก เฮ้ยเฮ้ย
ภาษา
กินข้าวเปล่า
ภาษา
หันษากินข้าวไหม
ภาษา
หิวข้าวไหม
เออ เอ้
กินข้าวเปล่า
เอ้
ใครยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน
ยจริงเหรอ จริงเหรอ
ข้าวกลางวันใครยังไม่ได้กินบ่าย 3แล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวกลางวันน่ะ
เออขอหลับก่อนละกันของงีบก่อน
ดูสภาพ ไม่ไหว <laughs> เมื่อกี้นั่งหลับถ่ายไม่ทัน ดูดิ
เออนี่รอพี่แพรพี่เพอ
รอพี่เพลินอยู่พี่เพลินขอเวลาสางขนเก็บความสวยงามอีกนิดนึงค่ะ
เสริมสวยกันนิดนึง
พอพี่เพลินขนเยอะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆเอาลุกขึ้นมาหน่อยดิลุกมาคุยกันก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่สนแล้ว
เฮ้ย เออวะหมาไม่ไหว
ดูความจิ๋วค่ะทุกคน เวลามันอ้าปากนี่คือมันจะน่ารักแป้นแลนมากๆค่ะ
เธอเช็ดเท้าหรือยัง เธอขึ้นมาบนที่นอนฉัน ฮะ เมื่อเช้าป๊าพาลูกสาวคนเล็กไปกินข้าวก่อน แล้วก็มารับลูกสาวคนโตไปกินข้าว ฮะ ไปกินข้าวไหม กินข้าวไปยังไง ใครกินข้าวแล้ว สังเกตไหมว่าพูดถึงกินข้าวไม่ได้ อ่ะนั่งลง เหมือนกันหมดเลยหมา หันษา หันษากินข้าวหรือยัง กินข้าวยัง <laughs> นั่งลง <laughs> มั่ว เดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวก่อน นะ แล้วหันษา ก็รอกินข้าว ตอนกลางวันนะ กินข้าวนะ ตอนกลางวันนะ เข้าใจไหม แต่แม่จะไปกินข้าวตอนเช้าก่อน ไหนสวัสดีสวยๆสิมันเมื่อวานนี้พาพี่เพลินไปทำบุญกับหลวงพี่มาเอ้า แล้วก็ให้สวัสดีโชว์หลวงพี่สวัสดีได้ด้วยอ่ะปะสวัสดีไปอุ๊ยแน่เจอแล้วไหนรีบอมเข้าปากไปเลยนี่ ไม่ได้เลยเอาออกมาเอามา เนี่ย ยังนิสัยยังไม่หมดนะ นั่งอยู่ตรงนี้แม่จะไปกินข้าวเข้าใจปะ <laughs> หลอกหมา นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องลุกมาแล้วแม่จะทิ้งแล้วอันนี้นิสัย จะคาบไปของแม่ทำไม เคนะ เคนะ โอเคนะ นะนะเดี๋ยวเก็บที่นอนก่อน คุณหรรษา นี้ผ้าห่มชุดเครื่องนอนแม่โอเนี่ยนะคะที่แบบใครสงสัยว่า ใช้ยังไงไม่ให้แบบขนติดขนฝังอะไรใช้ต้องทำยังไงวิธีแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีง่ายๆของแม่หกก็คือซื้อชุดเครื่องนอนที่มันไม่ติดขนนะทุกคนเอาง่ายอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็แม่โอก็ได้ใช้ ของแบรนด์ House 64อ่ะมาเป็นปีแล้วนะคะ ถ้าตามกันมาจะเห็นเนาะเนี่ยผ้าเขาอะ ทอละเอียด800เส้นได้ มันก็เลยทำให้ขนเด็กๆอ่ะไม่ฝังไม่ติด แล้วถ้ามีขนติดเนี่ยก็แค่เอามือปาดปาดออกแบบนี้ค่ะปาดปาดหรือใช้ที่กิ้งขนกิ้ง ก็ออกแล้วเพราะฉะนั้น ไปสอยได้กันได้เลยนะคะคือเนี่ย สีตุ่นแล้วก็ยังใช้ไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะ <laughs> สีตุ่นแล้วก็ยังใช้ไม่เปลี่ยนนะเนี่ยไอ้ลูกหมาเนี่ยไอ้ลูกดึงกางเกงแม่เดี๋ยวเหอะไปนั่งรอนี่เลยค่ะถกให้ดูนะคะเฮา64นะทุกคนนะ แม่โอปักตะกร้าไว้ให้เรานะคะก็ไปจิ้มกันได้เลยค่ะคุ้มราคามากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดใจเรามากๆก็คือด้วยความที่เขาทอละเอียดมากๆถึง800เส้นได้เนี่ย ผ้าห่ม เราจะไม่เป็นขุยที่เกิดจาก ส้นเท้าเราแตกแล้วเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเนี่ยไม่เป็นขุยนะคะหรือว่า น้องหมาขึ้นมาตะกุยมาขูดมาเล่นมากิ้งกิ้งบนที่นอนเนี่ยก็ไม่ทำให้ผ้าเป็นขุยได้นะคะ นะคะ ใช้มาปีกว่าๆแล้ว นะคะดีมาก ความสะอาดขนของผ้าปูที่แม่โอใช้นะคะก็แค่กิ้งกิ้งหรือว่าแค่ใช้มือปัดๆอย่างที่บอกในต้นคลิปแล้วเนี่ยค่ะก็ออกแล้วค่ะ ผ้าเขาทอละเอียดมากแล้วก็คือเวลานอนเนี่ยเหงื่อไม่ออกหลังด้วยนะคะนอนเย็นสบายค่ะก็เป็นแฟนคลับเฮา64มาร่วมปีแล้วนะคะ เนี่ย น้องหมาก็นอนเกือกกลิ้งบนที่นอนได้อย่างสบายค่ะ เนี่ยมา ด้วยความที่นอนกับหมาบนห้องอะเนาะก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์เครื่องนอนที่แบบว่า ไม่ทำให้ติดขน <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบ สบายในเรื่องปัญหาของขนที่จะฝังที่จะติดที่นอนนะคะ ตึง <laughs> แม่โอใช้ผ้าปูที่นอนของเฮา64มาเป็นปีแล้วนะคะทุกคนด้วยความที่ผ้าปูของเขาเนี่ยทอละเอียดถึง800เส้นได้ ทำให้ขนของเด็กๆอ่ะไม่ฝังลงไปในผ้าปูนะคะแค่ใช้มือปัดๆออกก็ออกแล้วหรือไม่ก็ใช้ที่กิ้งขนก็กิ้งออกแล้วค่ะแล้วก็ คนที่มีปัญหาแบบแม่โอ๋อะที่ อุ้งเท้าน้องหมาเนี่ย มาขูดมาขุดตามผ้าปูทำให้เป็นขายเป็นขุยใช่ไหมคะเป็นขุย อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าส้นเท้าเราแตกอะแล้วก็นอนถูผ้าห่มถูผ้าปูเป็นขุยอะอันนี้อ่ะไม่เป็นเลยนะคะ นอนได้สบายเลยการันตีได้นี่คุณภาพผ้าเนี่ยเห็นไหมแม่โอ๋อะใช้มาเป็นปีแล้วสีก็อาจจะมีตุ่นบ้างนะคะแต่ว่า ผ้าไม่มีขุยเลยค่ะนี่ทุกคน อุ๊ย คุ้มราคาค่ะคุ้มราคาบอกเลยนะคะ หันซา เนี่ย หันซา ปั๊บ ไอตัวเนี้ยแสบเลยชอบขุดมากๆชอบขุดหนักกว่าพาเพลินอีกเนี่ยขุดหนักมากๆ ไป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